ทุกคนคะวันนี้ครูอุ้มจะมาสอนผูกผ้าพันคอจิตอาสานะคะ ผ้าพันคอในลักษณะนี้นะคะ ให้เราม้วนเข้า ค่อยๆม้วนนะ ไม่ต้องเล็กมากนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใหญ่มาก
หรือเปล่า
ประมาณ 2 นิ้วส่วนชายผ้าที่เหลือนะคะ ก็เหลือไว้ประมาณ 1 คืบค่ะ ก็สังเกตนะคะว่าผ้าเนี่ย ผู้กองก็เพิ่งสังเกตนะคะ ว่าผ้ามันยาวไม่เท่ากัน
อันนี้จะยาวกว่า
เสร็จแล้วอ่ะเราก็เอาข้างที่ยาวกว่าค่ะ มาข้างหน้า ก็ห่างจากอันเนี้ย ประมาณ 1 กำมือนะคะ หรือว่ากระดุมเม็ดที่2อันนี้คือกระดุมที่1 2ประมาณนี้ เอาข้างที่ยาวกว่านะคะ มาทับ แล้วก็ สอดเข้ามานะคะ เราก็จะดึงเส้นข้างหน้านะ กลับมานิดนึง แล้วก็เอาเส้นเดิมอะค่ะ เส้นที่เราใช้ทับเส้นบนอะสอดเข้าไปข้างล่าง เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็หมุนๆจัดๆเนาะ ให้มันแบบดูสวยงามนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมนะ ทุกคน เป็นไงคะ
นิดนึง
สอบ